กัลยาณมิตรที่แท้จริงไม่ใช่ภายนอกนะ ไม่ใช่ว่ามีเพื่อนที่ดีถึงเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะอันนั้นเป็นกัลยาณมิตรของปุถุชน ความเข้าใจของปุถุชนจะเข้าใจว่ามีเพื่อนดีมีสังคมดี มีครอบครัวดีมีครูบาอาจารย์ดีถึงจะเรียกว่ากัลยาณมิตรแต่นั่นเป็นเพียงแค่ภายนอก กัลยาณมิตรภายในเป็นเรื่องแห่งสภาวะ หนึ่งมีความดีเป็นกัลยาณมิตรมีศีลเป็นกัลยาณมิตร ศีลกับจิตเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรกันความดี กรรมดีเป็นกัลเป็นกัลยาณมิตรแห่งจิต หรือพูดง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลคือสตินั่นแหละคือกัลยาณมิตรของจิต สติคือทั้งหมดแห่งพรหมจรรย์ สติในที่นี้ต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เรียกว่าสัมมาสติ เป็นสติที่ ที่ประกอบไปด้วย ประโยชน์ เป็นธรรม มุ่งไปสู่ทางธรรมเพียงฝ่ายเดียว สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากัลยาณมิตรทั้งหมดของพรหมจรรย์ หรือพรหมจรรย์คือทั้งหมดแห่งจิต อันเดียวกันนะสติก็คือพรหมจรรย์ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเรียกว่าพรหมจรรย์ สามสิ่งเนี่ย เรียกว่าพรหมจรรย์ เอาสามสิ่งนี้มาเป็นกัลยาณมิตรของจิต เมื่อจิตมีสามสิ่งนี้ เป็นเครื่องดำเนินจิตนี้ก็จะนำไปสู่ความเป็นพรหมจรรย์เช่นกัน เข้าไปสู่คำว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นอันเดียว